สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ครูต้อนจิตนะคะ จะพาเด็กๆนะคะไปเรียนรู้นะคะ คณิตศาสตร์แสนสนุกนะคะ เรายังคงอยู่ในเรื่องของการบวกอยู่นะคะ แล้วก็ยังคงเป็นเรื่องของการบวกเลขในใจนะคะ วันนี้นะคะคุณครูต้อนจิตจะพาเด็กๆนะคะ ไปบวกด้วยเลขเก้านะคะ เลขเก้าบวกอะไรบ้างนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรายกตัวอย่างสักหนึ่งข้อก่อนอ่ะเก้าบวกสาม เก้ากับสามตัวเลขไหนมากคะจำนวนไหนมากคะใช่ค่ะเลขเก้าค่ะเลขเก้ามากกว่าเลขสามใช่ไหมคะเอาเก้าไว้ในใจนะคะ ให้เด็กๆนะคะมือมาแตะที่อกนะคะเอาเก้าไว้ในใจเก้าบวกสาม สามแทนค่าด้วยนิ้วสามนิ้วนะคะเก้าบวกสามนะคะเก้านะคะแล้วนับต่อเลยค่ะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง เก้าบวกสามเท่ากับสิบสองนะคะก็ให้เด็กๆนะคะเขียนคำตอบลงไปเลยนะคะเก้าบวกสามเท่ากับสิบสองนะคะในข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่ง เก้า บวกแปลว่าเอามารวมกันนะคะเก้าบวกสามเท่ากับสิบสอง สิบสองมีเลขหนึ่งกับเลขสองนะคะต่อไปข้อที่สองนะคะยังคงเป็นเลขเก้านะคะคุณครูจะตั้งเลขเก้าไว้นะคะเก้าบวกหนึ่งเด็กๆก็เอาเก้าไว้ในใจนะคะยกนิ้วขึ้นมานะคะเลขหนึ่งแทนค่าด้วยนิ้วหนึ่งนิ้วนะคะเก้าบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่นะคะให้เด็กๆใส่คำตอบลงไปในข้อที่สองนะคะข้อที่สามยังคงตั้งเลขเก้าไว้นะคะเก้าบวกสองนะคะเก้าบวกสองได้เท่าไหร่คะเอาเก้าไว้ในใจนะคะยกนิ้วขึ้นมาสองนิ้วแล้วนับต่อนะคะได้เท่าไหร่เติมคำตอบลงไปนะคะต่อไปข้อที่สี่ เก้าบวกสี่เอาเลขอะไรไว้ในใจคะเด็กๆเอาเลขเก้าไว้ในใจใช่ไหมคะยกนิ้วขึ้นมาสี่นิ้วใช่ไหมคะแล้วก็นับต่อนะคะได้เท่าไหร่เติมคำตอบลงไปนะคะต่อไปข้อที่ห้าครูยังคงตั้งเลขเก้าไว้อยู่นะคะเก้าบวกบวกอะไรคะเก้าบวกห้าเอาเก้าไว้ในใจ ห้า แทนค่าด้วยนิ้วห้านิ้วนะคะ เก้าบวกห้าก็คือเอาเก้าไว้ในใจนะคะ แทนค่าเลขห้าด้วยนิ้วห้านิ้ว เก้าแล้วนับต่อเลยนะคะ เก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะคะ คำตอบข้อสุดท้ายก็จะเท่ากับ สิบสี่นะคะ เด็กๆก็เติมคำตอบที่เด็กๆบวกได้นะคะ ลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพระบายสีนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ตามที่เด็กๆชอบเลย เป็นภาพอะไรก็ได้ แล้วก็ระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะ ให้สวยงามเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีนะคะ งานให้เด็กๆนะคะ ไปบวกเลขมา ห้า ข้อนะคะ แล้วก็วาดภาพระบายสีนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องจิตก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อน สวัสดีค่ะ